ครับคุณครู
อ่าสวัสดีค่ะ คุณครูอะไรคะวันนี้
ครูครูน้องปาม
คุณครูน้องปาล์มคุณครูพบพรนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูพบพรจะมาสอนอ่านหนังสือนะคะอ่ะปรบมือให้คุณครูพบพรหน่อย อ้าวเริ่มได้ค่ะ
หนึ่งอาราบิกสองอาราบิกสามอาราบิกสี่อาราบิกห้าอาราบิกหกอาราบิกเจ็ดอาราบิกแปดอาราบิกเก้าอาราบิกสิบอาราบิกหนึ่งไทยสองไทยสามไทยสี่ไทยห้าไทยหกไทยเจ็ดไทยแปดไทยเก้าไทยสิบไทย คุณครู นักเรียนโรงเรียน บ้านวัดวัดครอบครัวครอบครัวคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่คุณแม่พี่พี่น้องน้อง
อ่าปรบมือให้คุณครูพบพรค่ะ ต่อไปพบกับคุณครูกัญชัยค่ะ อ่าคุณครูกัญชัยสวัสดีครับ ด้วยลูก สวัสดีครับด้วยลูก สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย นามสกุล นามสกุลหล่ำวันนะแล้วลูกหนูอะหล่ำวันนะอยู่โรงเรียนอะไรคะ โรงเรียนครูเก่ง โอ้ดีจังเลย คุณครูเก่งมีโรงเรียนแล้วนะคะ <laughs> โรงเรียนอะไรเอ่ย
วัดไทยค่ะ
อ่ะพูดดังๆสิพบพร
ไทยค่ะพอเจศิลป์
อ่าวัดไทยหาดพลอยเจเสงอยู่ห้องคุณครูอะไรคะ
ห้องครูเก่ง
ห้องคุณครูเก่งนะคะ มีผอชื่ออะไรคะ
นางพจนานะพัทลุง
อ่าอ่าใหม่สิมีผอชื่ออะไรคะ
นางพจนาพัทลุง
อ่าเก่งมากค่ะอ้าวเริ่มกันได้ละค่ะคุณครู เริ่มได้เลยค่ะ
หนึ่งอาราบิกสองอาราบิกสามอาราบิกสี่อาราบิกห้าอาราบิก
อืมชี้ให้ตรงสิคะคุณครูขา
ห้าอาราบิกหกอาราบิกเจ็ดอาราบิกแปดอาราบิกเก้าอาราบิกสิบอาราบิกหนึ่งไทยสองไทยสามไทยสี่ไทยห้าไทยหกไทยเจ็ดไทยแปดไทยเก้าไทยสิบไทย ครูครู
คุณครู ไหนพูดสิคะคุณครู ไม่ใช่คุงนะไม่ใช่คุงนะลูก คุณ คุณครู อ่า ต่อไป
นักเรียนนักเรียนโรงเรียนพูดสิวัดบ้านนักเรียนนักเรียนโรงเรียนโรงเรียนบ้านบ้านมอได้ไงบ้าน
วัด
ชีไม่ตรง
ครอบครัว คุณพ่อ
คุณพ่อ
คุณแม่
คุณแม่
พี่ น้อง อ่ะ ปรบมือให้ตัวเองเนี่ยค่ะ อ่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณครูกัญชัยเชิญนั่งที่ค่ะ
พ่อ